ทำศัลยกรรมแล้วกลัวคนอื่นรู้ว่าไปทำมา
ไม่ต้องกลัวนะคะ วันนี้หมอมีเคล็ดลับมาเล่าให้ฟังค่ะ
กลัวว่าคนอื่นรู้ว่าไปทำมา
อืม จริงๆ คนไข้กังวลเยอะเลยว่าแบบไม่อยากให้คนมาแซวอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยทำไปแล้วก็กลัวกลัวลูกๆหลานๆจะแบบว่าหรือแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีทริคไหมมีทริคไหมถ้าถามว่าแบบไปทำอะไรมาคะคุณแม่
จริงๆอ่า ถ้าบอกว่ามีคนถามบอกว่าอ้าวคุณแม่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าดูสวยขึ้น ตอบไปเลยค่ะว่าอ๋อไม่ไม่ได้ทำ
แม่ไม่ได้ทำจ้า
ในวงเล็บหมอเป็นคนทำ
<laughs> โอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้ซื้ออันนี้ซื้อ
จริงหมอเป็นคนทำแต่ว่าจริงๆก็เป็นมุกอะค่ะแต่ว่าอ่าบางคนจริงๆจะเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างค่ะมีการยอมรับเรื่องของการทำศัลยกรรมมากขึ้นค่ะเหมือนจะเป็นความภูมิใจด้วยซ้ำว่าแบบเออเราเราได้มีโอกาสทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอเป็นคนทำ ครับ อืม อืม คุณหมอมีเคสน่ารักน่ารักไหมแบบว่าแบบแทนที่จะปฏิเสธว่าทำไม่ทำก็บอกไว้เลยว่าทำ
ก็จะมีบางคนนะคะก็คือแบบครึ่งหนึ่งเขาก็จะแบบยอมรับเลยแล้วก็
อืมฉันทำฉันสวยอืม
อ่าฉันทำสวยไหมอยากทำไหมเดี๋ยวพามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แทนที่จะไปกังวลนะทุกคนก็พามาทำสวยด้วยกันไปเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เป็นความภูมิใจแล้วก็บางทีเขาก็ภูมิใจที่เราทำให้เขาเขาก็อยากจะเหมือนแนะนำลูกค้ามาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า โอ้โหชอบจริงเลยครับไม่ได้ทำหมอเป็นคนทำ
อ๋อ
เคล็ดลับดีๆนี้จะมีอะไรอีกติดตาม อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ